โอเค
แล้ว
ออส ฉันรู้นะ ตอนนี้พวกเราอาจจะไปที่ไหนกันเหรอ เราเหรอ นี่ไง สิ่งที่เธอพูดถึงอะว่าโรงเรียนผีแม่ชงแม่ชีอะไรของเธออะ นี่ใช่ปะ
มี
ฉันขอลงอะนะ
เบียดเบอร์สิงห์อยู่นะครับ
แต่พวกเราขอลงด้วย ฉันลงคนเดียว พวกเธอ อยู่ตรงนี้ก่อน ฉันจะไปดูนะ อะ เออ ทุกคน หนีไปเลย หนีไป ทำไมต้องทิ้งเราอะ โอ้ยเจ็บ แหม แหม แกคิดว่าจะหนีฉันได้หรือ
แค่ปรากฏครับที่ จอทองครับ
ฉันชื่อแทนซีเฮชเกาอี้ฉันจะเป็นคนดี ฉันจะเป็นคนดี ที่นี่เหรอ โรงเรียนผีแม่ชี นั่นเป็นผู้หญิงคนนั้นป่ะที่ ต่อยออกมา ฉันกลัวอาจจะเป็นแม่มา
มาศาสนากับธีรทร
ก็ได้
เลือกข้ามไปนำหนักไกลไปครับ
ลงโทษมัน ได้เวลาลงโทษของมันแล้ว
As within, so without,
ข้าสาตา
as above, so below.
ข้าขอโทษ
Come to me, Baphomet.
ข้าจะไม่ฆ่ามนุษย์แล้ว ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ไฟไหม้ อึบ ซีโอ้ ประตูไฟไหม้แล้วล่ะ ไม่ต้องอะไรหรอ ประตูไหม้แล้วล่ะ
โอ้โห
กับประตูดิ โอ้
พยายามที่จะไปหนีไปก่อน
ไปเลยนี่
นี่ก็ติดทีมชาติชุดใหญ่
นี่คือ
ทัวร์นาเมนต์นี้รายการแรกเหมือนกันครับของเหนือเชือก
นั่นแหละ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ครับทางฝั่งซ้าย
ฉันเคยเห็นโรงเรียนผีแม่ชีของจริงเลยนะ ประตูชั้นใต้ดินกึบปิดปิด
ให้ ดาเนล็อกยึดมาครับ เกือบ
โอเค แทนชแนลเกม
หนีสวยครับ ดูตรงนี้
ทำได้
เพื่อนเปิดไปครับ
ฮะ นั่นมันซ่อมนี่ สงสัยมาเรีย คง มาเรียน่าคง
ที่
เอาไปหวีผมแล้วซ่อม เก่าแก่คงเอาไปหวีผมถ้าเป็นซ่อมของ ยุคใหม่เขาจะไม่หวีผม เออ ว้ายตาเถตกใจ
Tiffany Man.
เฮ้ยขอโทษทำไมเธอทำอะไร เออซี ซ่อน
ไม่มีใครชอบครับที่เสียเดี่ยวรอ
เฮ้ยอะ ฮะ
ส่วนใหญ่รัชมีวางล้ำหน้ามา
นี่โยน เอาออกไม่ได้เจ้าฉัน นี่ thank you for watching โอเค
พุ่งมา มาเลเซียนำก่อนอยู่ที่1-0ครับ
ในนี้ไม่ ฉันจะทำไงดี
สุบนันท์
ฉันจะออกจากโรงเรียนนี้ได้ยังไงอะ
มาต่อใกล้ๆ
โอเค
หนีคาชาลืมมาครับ
ฉันคิดออกไอเดียออกแล้ว
ออกขวาไปที่ สุบนันท์
มันอันไอเจ้า แฉลงนั่นน่ะไม่สามารถ
ครับไปที่ปัญญา มาที่กันใส่ถึงเวลาพัฒนาค้างในครับ
ได้
ไทย
ฮะทำไมแม่ชีทำร้ายภาพแม่ชีทั้งหมด
แค่นี้ซา
ทำร้าย
มาพลิก
พี่น้อง
หลักไม่มี
ของตัวเองไม่ได้นะ
อย่างนี้
ผีแม่ชีทำร้ายพี่น้องของตัวเองไม่ได้นะ
แรกต้องค่อยๆเคลื่อนมาก่อนที่บดินทร์ผาลา
โอ้ไม้กวาดเอาไปตบหัวผีแม่ชีนะสิว้าว
ซึ่งธีรทร เอาละครับกดอีกครั้งหนึ่งครับ มาที่ธีรทร
โอเค
เลือกด้านนอกครับให้ศาสลักแต่งนิดนึง ผู้สิบก็ได้แล้วหนึ่งยัง สองนัดจะได้อย่าง เลยครับบอล
เธอเอากล่องคุกกี้นี้มาจากไหน หนูไม่รู้ค่ะ
สารัต
ของคุกกี้นี้ดูแปลก
สวยที่สุวรรณ
ฉันคิดว่า
แต่ทิ้งมาเตะกันต่อ
ต้องทำอะไรดีนะ
เข้ามาตรงกลางที่ธีรทร
ว้ายกล่องคุกกี้
นะครับในช่วงครึ่งแรก
กล่องคุกกี้ โอเคงั้นฉันอดกินขนมที่เก่าแก่นะ ฮะ นั่นอะไร เจ๊เกตฉันเป็นอันดับหนึ่งของเธอเลยนะฉันเป็นเธอคือเบอร์ยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งที่ฉัน รอคอยมาก่อนเธอเป็นนางงามที่ได้อันดับ2หรืออันดับ3นั่นแหละอันดับ3ค่ะอ๋อ
ไทยขา ตั้งใหม่ครับที่ธีรพงศ์ทางสุดท้ายครับของกาโมลา
มันต้องทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ครับของจาก กริสนา
อ๋อ
ให้ศศลักษณ์
เอากระเป๋าไปด้วยอะ
ไม่แม่นครับ
ลอง open เฮ้ย นั่นรูปผีแม่ชี คงน้องสาวหรือพี่สาวนั่นแหละ
ต่อไปครับ
เพราะผีแม่ชีอาจจะเป็นพี่โตที่สุด ว้าววางกุญแจไว้ตรงนี้ ว้าวแก้วทำไมมันใสอย่างนี้
มา
โอ้โอ ทีวีนี้ไขปริศนามันคืออะไรเหรอการไขปริศนาเดี๋ยวเธอก็รู้เอาว่ามันคืออะไร The Thriving Rat The Thriving Rat ว้าว ได้ภารกิจมาแล้วนี่ คือปืนยิงปืนยิงหนูนี่นะ โอ้ my god ขออภัยที่มีเสียงนะทุกคน ต้อง เสียงนะ คนตอนนี้นะคะ คือว่าเรานะคะที่จริงแล้วเราก็ได้ ที่จริงแล้วนะคะ ฉันว่า นี่คือประตู portal หรืออะไรอะคะ เป็นประตู ก่อสร้างค่ะ ที่ กับเด็กฉลาดที่สุดในนั้น แม่ชี หนูเปิดประตูนี้ ผมเปิดประตูนี้ไม่ได้ค่ะ โทษนะคะ ไปหาของเอาสิโธ่ ฉันเนี่ยเอาของมาได้ กระป๋องกัมมี่นี่นะ ซ่อนก่อน โอเค ฉันเห็นอะไรไหม โอเค ไม่เห็นอะไรนะ โอเค ตอนนี้เราก็ หาปืนดีกว่า ฉันคิดว่า ฉันคงต้อง ห้องเรียนของ Sister Enna นี่ เอนดา ห้องเรียนอันนี้ของเขานี่เอง ฉันบอกให้นึงนะ ว่าฉันเนี่ยจะบอกฉันอะจะสั่งช้อปปิ้ง แม่ชีคะ ซอยบ้านแม่ชีคือซอยไหนเหรอคะ ไปดูการ์ดในนั้นนะคะ ดูลิ้นชักที่ฉันยืนอยู่นะจ๊ะ เห็นไหมคะ เห็นอยู่ค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ ฉันไม่มีแอป Shopee นะ <gasps> เจอกัน แล้วปืนนี่เอง เจอแล้ว เหรียญ10 บาท นี่เครื่องดื่มนะ โอเค เราต้องหาของที่ใหญ่ที่สุดมาใส่ กล่องที่4 กล่องสุดท้ายได้ กล่องที่5 ที่ฉันดูคลิปเดวิลเมจิมา ฉันจะโยนใส่อันนี้มาด้วย ลองดูหน่อยนะ อุ๊ย ไม่ได้
The others.
เออ เหมือนของมันจะเอาเพิ่มเหมือนที่ฉันดูคลิปเดวิลเมจิเขา นี่ไง ทำแบบนี้แหละสุดแจ๋ว ได้ปืนกับมีดแล้วล่ะ ถึงเวลายิงคู่จับตาดู แล้วล่ะ
แช่ตู้เย็นแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมแม่ โอเค เดี๋ยวต้องอุ่นไว้กินพรุ่งนี้เช้านะ
เออช่วยด้วย
ที่เหลือแม่จะต้อง
คิดจะจับตาดู หนูเพื่อนรักของฉันชื่อมูซี่ มูซิสช่วยฉันด้วย จะไปฟ้องมูซิสทำไม ทำไมต้องไปฟ้องมูซิสล่ะเธอเนี่ย มูซิส จิ๊บจิ๊บจิ๊บมูซิส มูซิส มูซิส
ไว้ตรงนี้นั่ง
เฮ้ยเจ้ามูซิสแหมเธอ แหมมูซิสฉันจับเธอได้แล้วนะ เสร็จชินกา เธอถืออะไร เฮ้ย นี่เธอชโนเกม เธอถืออะไรมากลับมาเดี๋ยวนี้นะ ขอโทษนะคะ sister เธอชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อ sister เมเดไลนะจ๊ะ โอเค ขอโทษนะคะ sister เมเดไลสายกันไปแล้วแต่ชโนเกมเธออยู่ไหนนางงามมิสแฟชั่นเมื่อ2022นี่1 ปีที่แล้ว นางหายไปไหน โอเค หนูได้มาแล้วค่ะ เรียบร้อย เซลซ่าทำคำนี้ ไป part ต่อไป ทุกคน ฮะเพื่อนฉันมาหวัดดีจ้าออซี่ ตอนนี้ฉัน กลับแล้วจ้ะทำไมเธอกลับมานานจัง ตอนนี้ฉันอยู่หน้ารถเธอแล้วนะ ตั้งแต่ตอนโห15 วินาที 15 นาทีนะ ฉันรอตั้ง15 นาทีน่ะ เธอมาได้เลยนะ จ้า ฉันมาได้ เฮ้ยเธอฉันต้องเกมอย่าเพิ่งกลับ ขอโทษนะคะ sister บาดาลาย โอเค โอเค งั้นไปดีกว่า เย้ เย้เอาสิเพื่อนๆโอเค คุณได้รางวัลโบนัสนะ